ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี พระแท้สายวัดป่านะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง นะครับ Line ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม ห้า นะครับ หรือจะแอดใน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ทางช่องมีพระแท้พระเก่าพระใหม่มาเสนอให้เพื่อนๆรับชมและเช่าหาบูชาก่อนอื่นเพื่อนๆอยากจะบอกเพื่อนๆว่าช่องพระแท้สายวัดป่าเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดปิดพระในช่องพระแท้สายวัดป่า เราจะหักไว้หนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดที่เพื่อนๆปิดไปอย่างเช่น อ่า พระองค์นี้ ผมเปิด สี่ร้อย เพื่อนๆปิดไป ผมจะหักไว้ สี่สิบ บาท สามร้อยหกสิบ บาท นี่ก็คือเป็นทุนที่ผมไปนำพระมามาให้เพื่อนๆเช่า แล้วก็ค่าน้ำมงน้ำมันอะไรผม ผมก็ได้กำไรไม่มากหรอก แต่ สี่สิบ บาทนั้นน่ะ ผมจะหักเข้าไปในร่วมกันทำบุญที่วัด วัดป่านะครับ วัดป่านาคำน้อย นี่นะครับเพื่อนๆ วัดนี้นะครับ ในเดือนมีนาคมนะครับ เพื่อนๆ ปีหกแปด ผมจะเอาเงินที่เพื่อนๆเนี่ย ปิดในพระในช่องผม นะเพื่อนๆ เพื่อไปถวายให้กับหลวงพ่ออินถวายนะ อินถวายท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดนี้ ผมว่าน่าสนใจวัดนี้ ผมศรัทธานะ ผมเพิ่งเห็นครั้งแรก ผมก็ยัง ผมถูกชะตา ผมเหมือนผมเคยเห็นท่านน่ะ ผมเลยอยากจะไปวัดนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ปิดพระในช่องผมก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าอยากทำบุญลองไปเสิร์ชหาดูนะเพื่อนๆ วัดนี้น่า น่าไปทำบุญนะเพื่อนๆ เนี่ยวัดป่านาคำน้อยเพื่อนๆ ผมว่าร่มรื่นดีเป็นป่าเยอะดี วัดนี้เห็นเขาว่าเคร่ง หาวัดที่ปฏิบัติอย่างนี้เริ่มน้อยลงแล้วนะเพื่อนๆ อย่างน้อยๆเพื่อนๆปิดพระไปในช่องผม เพื่อนๆก็ได้ร่วมทำบุญ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะแจ้งยอดให้เพื่อนๆทราบทุกคนไม่มีการว่าเอาเงินไปใช้อย่างอื่นเพื่อนๆ ไอ้ผมก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอก แต่ว่ากำไรที่ผมจะได้คือบุญแล้วก็ได้บอกบุญเพื่อนๆ และเพื่อนๆก็ได้ช่วยกันทำบุญด้วย ใครที่ชอบนะเพื่อนๆ พระแท้พระเก่า เพื่อนๆเข้ามาดูในช่องผมเลย ในราคาย่อมเยานะเพื่อนๆ หลักร้อย หลักพันก็มีนะเพื่อนๆ แต่ไม่แพงมาก แต่ถ้าแพงมากผมจะไม่เอามาขายให้เพื่อนๆนะ เพราะว่าในเศรษฐกิจแบบนี้ไม่สมควรที่จะซื้อพระแพง ควรจะซื้อพระถูกแล้วเก็บไว้ในบ้าน ที่มีพุทธคุณพระเก่าๆ ซึ่งยังมีคุณค่าอยู่ และเราได้ร่วมทำบุญด้วยกันเดือนมีนาผมไปแน่นอนครับวัดนี้ เพื่อนๆสนใจก็ไปกันได้นะครับ ที่จังหวัดอุดรธานี น่าสนใจครับวัดนี้ มาเพื่อนๆผมจะเอาพระให้เพื่อนๆดูที่ผมจะมีมาแบ่งปันเพื่อนๆ แต่วันนี้ก็ทยอยแบ่งให้เพื่อนๆนะ เพื่อนพระใหม่ พระแท้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆดู เยอะขนาดไหนเพื่อนๆอ่ะ พระเนื้อผงก็มีเพื่อนๆแต่องค์มันแพงผมก็ไม่ได้มาเปิดให้เพื่อนๆนะเพราะมันแพงเกินไป เก็บไว้ เพื่อนๆสะสมพระเก่าราคาถูกๆดีกว่า แต่เพื่อนๆยิ่งดูพระยังไม่เป็นอย่าเพิ่งรีบเช่าพระ ดูให้เป็นก่อนแล้วค่อยเช่าเพื่อนๆผมก็ไม่ได้การันตี พระในช่องนะว่าต้องแท้ทุกองค์เพราะว่าผมดูแต่ส่วนตัวผมอะผมดูว่าแท้ แล้วเพื่อนๆดูเป็นเพื่อนๆก็จะรู้ว่าแท้หรือเก๊ ถ้าเพื่อนๆดูว่าเก๊เพื่อนๆไม่ต้องปิดไป เพราะผมไม่มีเจตนาที่เอาพระปลอมลงมาขายแต่บางครั้งคนเราดูไม่เหมือนกันผมอาจจะพลาดก็ได้ถ้าผมพลาดเพื่อนๆก็ไม่ต้องปิด เพื่อนๆก็สบายใจด้วยแต่เพื่อนๆปิดไปอ่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ของเพื่อนๆอ่ะจะต้องแบ่งออกมา สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าผมหมดผมจะเอาไปร่วมทำบุญด้วยกัน มาดูองค์ที่หนึ่งกัน ดูพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆ ใครสนใจปิดให้รีบปิดเข้ามาเพื่อนแอดไลน์แล้วก็ขอรูปเพิ่มเติมก็ได้เพื่อนๆดูให้เป็นดูให้ใช่ก่อนนะเพื่อนๆเพื่อนๆได้พระเก่าไปเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ ปีขึ้นทุกเหรียญนะ เพื่อนๆก็เอาไปดูงานด้วยหนึ่งได้ดูงานแท้เป็นยังไงสองร่วมทำบุญด้วยสามราคาถูกด้วยพระจะไม่มีทางถูกไปกว่านี้ เพื่อนๆคิดดูพระสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วราคาถูกกว่าพระณปัจจุบันมันเป็นไปได้ยังไง นั่นคือกระแสธุรกิจ ผมอยากให้เพื่อนๆอ่ะมารักวัตถุมงคลเหมือนกับผมเนี่ยไม่จำเป็นหรอกต้องเป็นแสนเป็นล้านเพื่อนๆได้กำไรยี่สิบห้าสิบบาทเพื่อนๆอาจจะขาดทุนเหรียญนี้เหรียญหน้าเพื่อนๆกำไรแต่เพื่อนๆได้ความสุขมากกว่ากัน ที่ได้แบ่งปันของดีๆให้เพื่อนๆนะ อ่ะเพื่อนๆมาดูองค์แรกนี่อ่ะ ผมต้องรีบไปถ้างั้นเดี๋ยวก็ถ้าช้าก็ มันจะ โหลดแล้วมันนานเพื่อนๆใช้เวลานานมากอ่ะ ดู อืม เนี่ย ดูกับผมพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆผมให้ดูแป๊บๆนะเพื่อนๆดูเองแล้วกัน เนี่ยหลวงพ่อขอม เหรียญนี้หลวงพ่อขอมนะเพื่อนๆถ้าไม่ชัดยังไงผมขออภัยด้วยแล้วกันเพื่อนๆขอรูปไป ถ้าช้ามันก็จะโหลดช้ามันจะรีบไปไวๆนะอ่ะ ปีศูนย์เจ็ดนะเพื่อนๆกลับจากอินเดียหลวงพ่อขอม อ่ะ เนี่ยปีศูนย์เจ็ดเพื่อนๆว่ากี่ปีแล้วห้าสิบเก้าปีแล้วมั้งห้าสิบเก้าหรือหกสิบปีแล้วเนี่ย เนี่ย เหรียญนี้ผมเปิดไว้สี่ร้อยบาทเนี่ยอย่างนี้เพื่อนๆมีใครปิดเข้ามานะ เนี่ยปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สี่สิบบาทของท่านอ่ะสี่ร้อยในนั้นอ่ะผมต้องหักออกสี่สิบบาทเพื่อไปทำบุญ เพื่อนๆก็ได้ทำบุญด้วยได้ได้พระกลับไปด้วยแล้วได้ดูพระเก่าด้วยเนี่ย เห็นไหม แล้วราคาสี่ร้อยบาท เหมือนกับเพื่อนๆบางทีไปทำบุญสี่ร้อยบาทเพื่อนๆยังไม่ได้อะไรมาก็มีแต่อันนี้เพื่อนๆซื้อพระสี่ร้อยบาท เพื่อนก็ได้ทำบุญด้วยอะไรด้วยได้ไปดูงานด้วย งานพระที่สร้างในยุคนั้น โอเคองค์ที่สอง ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะเพราะผมก็ ดูพร้อมกับเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งเพิ่งเช่ามาวันเนี้ย แล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆเนี่ย พระสมเด็จ พระสังฆราชใช่ป่ะ เดี๋ยวผมใส่แว่นกัน ใครรู้จักก็สมเด็จพระสังฆราช ปีหนึ่งแปดนะเพื่อนๆปีหนึ่งแปดรู้สึกปีหนึ่งแปด เนี่ยผมดูเป็นพระแท้เพื่อนๆถ้าไม่แท้เพื่อนๆก็ไม่ต้องเช่า นะไม่ไม่ไม่ยากมันขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆถ้าไม่ชัดเพื่อนๆก็ขอรูปเพิ่มเติมเพราะผมก็ส่องอย่างนี้ไม่ค่อยถนัดเนี่ยเพื่อนๆแต่ดูคร่าวๆแล้วกันเพื่อนๆแต่ถ้าคนดูเป็นในดูเว็บเดียวก็รู้แล้วเนี่ย ว่าแท้หรือไม่แท้เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะ พยายามถ่ายให้ชัดกว่านี้ อันนี้ อี พี ที่หนึ่งอาจจะตะกุกตะกักหน่อยขอโทษเพื่อนๆเลยแล้วกัน อ่ะเหรียญนี้ผมเอา สามร้อยบาท เนี่ยสามร้อยบาทเพื่อนๆปิดมาเนี่ย ผมต้อง เดินทางไป เสียค่าส่งให้เพื่อนๆอีก แต่สิ่งที่ได้มาคือเออได้ทำบุญร่วมกัน ไม่ได้กำไรก็ช่างมัน แต่ก็ยังมีทุนได้ไปซื้อพระ เก่าๆแบบเนี้ยเพื่อนๆถ้าแท้ๆไหมเพื่อนๆเก็บเดี๋ยวเพื่อนๆเอางานพวกนี้ไปดูลงดำนะปีหนึ่งกว่าจะคล้ายกันหมดทองแดงคล้ายๆกันหมด อย่างมันได้ประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยและได้ทำบุญด้วยเพื่อนๆเลือกเอาแล้วกัน ผมก็จะ มาอธิบายให้เพื่อนๆได้แค่นี้ ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะเพื่อนๆจะเลือกที่จะเชื่อเอาก็แล้วกัน องค์ที่สามนะเพื่อนๆ สมเด็จพระสังฆราช บางทีผมก็อ่านไม่ค่อยชัดนะ สายตาไม่ค่อยดีใส่แว่น อ่ะสร้างห้ามีนา สองห้าหนึ่งหก ปีชวด ปีหนึ่งหกนี่พระห้าสิบปีแล้วเพื่อนๆอ่ะเหรียญนี้ผมเอา สามร้อยบาทนะเพื่อนๆภาพไม่ชัดไงขอภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มานะเพื่อนๆ หรือเทอร์โบติดต่อก็ได้เพื่อนๆ นะองค์ที่สี่เพื่อนๆ ไม่ค่อยชัดเลยเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมลอง องค์ที่สี่นะเพื่อนๆเนี่ย พระแท้ดูง่ายไหมเพื่อนเนี่ย เพื่อนสนใจเพื่อนๆติดต่อเข้ามาเลยนะแอดไลน์มา ทางเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะเพื่อนๆเนื่องจากตัวผมเองก็ทำไม่เป็นเลขเก็บเงินปลายทางเนี่ยแต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเพื่อนๆได้พระตามรูป ตามนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ผมไม่มีทาง บิดพลิ้วกับเพื่อนๆแน่พระแบบไหนก็คือแบบนั้นแท้คือแท้อันไหนประกันแท้ก็คือแท้อันไหนไม่ชัวร์ผมก็บอกว่าไม่ชัวร์แต่ทุกองค์ที่ผมลงมาผมมั่นใจว่าแท้ทุกองค์ สองห้าศูนย์แปดเนี่ยอัปปาก้าแบบนี้เพื่อนๆเอาไปดูเนี่ย หลวงปู่ทวดศูนย์ห้าเพื่อนๆก็เอาไปดูได้เนื้ออัปปาก้าไม่แตกต่างกันนะเพื่อนๆดูงาน เนี่ย องค์นี้ก็หกสิบปีแล้วเพื่อนเหรียญ เหรียญนี้เอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะเพื่อนๆทางร้านไม่ได้ลดให้นะเพื่อนๆเพราะสาเหตุ เราต้องเสียค่าส่งแล้วก็ แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ นะเพื่อนๆขอให้ปิดในราคาที่ทางร้านเปิดไปเลยนะครับเพื่อนๆทางร้านลดให้ไม่ได้จริงถ้าลดเพื่อนๆก็ดูแล้วกันสามร้อยสี่ร้อยถ้าไปลดอีกหมดละเพื่อนผมก็ไม่มีทุนไปหาพระเก่าๆแท้ๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆแล้ว ผมก็ไม่ได้เอากำไรอะไรมากมายแต่อยากจะทำบุญเนี่ยเพื่อนๆ จะทำบุญร่วมกันเดี๋ยววันที่ไปทำบุญผมก็จะออกเงินส่วนตัวผมด้วย มาองค์ที่ห้า พระครูนนทสารคุณ วงเล็บสมศักดิ์ตอกหมายเลขหนึ่งนี่ผมไม่รู้นะพระบ้านครับแต่ผมมั่นใจว่าแท้ว่าอย่างเงี้ย แล้วผมส่วนมากจะเอาปีลึกๆมาให้เพื่อนๆเนี่ยรุ่นพิเศษ วัดดาวคะนองนี่กรุงเทพสองห้าหนึ่งเก้าเพื่อนๆนี่ปีสองห้าหนึ่งเก้าพระสวยๆลมดำเห็นไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆเอาไปดูลมดำเอาไปดูงานเนี่ยดูงานเหรียญดูอะไรเนี้ยมันได้ทั้งความรู้ ได้พระแท้ด้วยได้ทำบุญด้วย ดีกว่าเพื่อนๆไปเสี่ยงปิดไอ้พระที่แบบราคาหลักหมื่นหลักแสนแล้วก็ขายหลักร้อยอ่ะแล้วมันเก๊อ่ะมันไม่คุ้มอ่ะ นะองค์นี้เอาสี่ร้อยเพื่อนๆเอา เนี่ยสี่ร้อย องค์นี้ อนุสรณ์ครบสามรอบ พระครู พระครูอะไรเนี่ย พระครูสิริธรรมโสภิต สิบมีนาสองห้าหนึ่งหก ดูเพื่อนๆเหรียญนี้ห้าสิบปี ดู กว่าจะทำเหรียญได้เพื่อนๆคิดดูเลยเมื่อก่อนเนี่ย ไฟฟ้ายังไม่มีนะบางทีเนี่ย ทีวีสียังไม่มีไม่มีอะไรเลยนะโทรศัพท์ยังไม่มีนะ ต้องญาติโยมต้องนับถือท่านมากๆนะถึงจะผลิตเหรียญได้ขึ้นมาแต่ละเหรียญเนี่ย ไม่เหมือนสมัยนี้นะ อันเหรียญนี้ผมเปิดไว้เท่าไหร่อ่ะสามร้อยแล้วกันอ่ะ เพื่อนเพื่อนดูแล้วกันสามร้อยผ่านมาห้าสิบปีอ่ะแล้วเป็นพระแท้แล้วสมัยนี้เพื่อนๆเอาจากวัดเท่าไหร่อ่ะ หกร้อยก็มีเจ็ดร้อยก็มี พระปีเดียวเนี่ยนะ โอ้โห พุทธคุณนี่ยังห่างไกลกันเยอะผมว่า ยุคนี้ก็ยุคที่แล้วนะ อันนั้นยุคนี้คือพุทธพาณิชย์แล้ว แต่ที่ผมกำลังเอาให้เพื่อนๆเนี่ยคือ พุทธคุณละ ถ้าถ้าคิดจะเอาราคาแพงผมก็ไปเอาผ้าแพงมาเปิดให้เพื่อนๆดีกว่าเนี่ยผ้าใหม่ๆก็มีเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยปีหกเจ็ดเนี่ยหลวงปู่ศิลาเนี่ยเนี่ย เนี่ย ถือมาเนี่ยสองสามร้อยแล้วเนี่ยสามร้อยแล้วเนี่ยแพงกว่าเมื่อกี้นี่อีกเนี่ยเพิ่งปีเดียวเองเห็นไหมเพื่อนๆแต่ผมยังไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆหรอกผมก็มีแบ่งพระใหม่อ่ะ แต่ผมอยากให้พระเก่าที่มีคุณค่ากับเพื่อนๆก่อน ยิ่งถ้าเป็นสายวัดป่าผมยิ่งแนะนำนี่หลวงปู่ขาวมาละ เหรียญนี้ผมเอาสี่ร้อยวัดถ้ำกองเพล เนี่ยแหละอุดรธานีเป็นอาจารย์ของ ท่านเจ้าวาดที่วัดที่ผมจะไปทำบุญด้วยมันเนี่ยรู้สึก วัดนาคำน้อยเนี่ย ท่านเจ้าวาดท่าน ชื่อพระอาจารย์หลวงพ่อ อินทวายอินทวาย หลวงพ่ออินทวายท่านก็จะเป็นลูกศิษย์ทางสายเนี่ย พระอาจารย์มั่น หลวงปู่ขาวหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ชอบหลวงปู่เทพเทศรังสีหลวงตามหาบัวพระวัดป่าทางนี้หลวงปู่บุญมา เนี่ย หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลเนี่ย อนารโยเนี่ยหลวงปู่ชาเนี่ยวัดหนองป่าพงเนี่ย ใครศรัทธาในพระวัดป่าน่ะ เข้ามาปิดเลยครับเพื่อนๆเงินส่วนหนึ่งของเพื่อนๆเนี่ย จะได้แบ่งไปทำบุญนะครับเพื่อนๆได้กุศลด้วย เชื่อผมเถอะ ปิดไปแล้วได้บุญด้วย ไม่ใช่ผมเอาบุญมาอ้างนะแล้วเพื่อให้เพื่อนๆมาปิดพระ เพื่อนๆดูราคาเอาแล้วกัน สี่ร้อยบาทนะเหรียญนี้ผม เปิดไว้สี่ร้อยบาทเพื่อน เนี่ยถ้าเพื่อนๆปิดมาสี่สิบบาทนะเพื่อนๆไม่ใช่ให้ครับผมนะเอาไปทำบุญด้วยกัน เดี๋ยววันที่ผมไปทำบุญผมจะเขียนชื่อเพื่อนๆนะใส่ไว้ในซองด้วย ได้ร่วมทำบุญรู้สึกว่าท่านจะไปสร้างพิพิธภัณฑ์ ใส่อัฐิของพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์ฟั่นที่เป็นอาจารย์ของท่านอ่ะใส่วัดป่าข้างบนอ่ะรู้สึกจะเสร็จปีหกเก้าท่านบอกท่านลงทุนตั้งสี่ร้อยกว่าล้านอ่ะ แต่ตอนนี้เงินไม่รู้จะได้เท่าไหร่แล้วแต่เราก็ต้องช่วยกันนะถ้าเราศรัทธา เรามีน้อยก็ช่วยน้อยแต่ผมคิดว่าลูกศิษย์ท่านที่มีตังค์ท่านก็จะช่วยกันให้เสร็จภายในปีสอง ห้าหกเก้านี่แหละ ถ้าเสร็จแล้วเพื่อนๆ ได้ทำบุญร่วมกันเนี่ยจะมากจะน้อยเพื่อนๆก็จะมีความสุขเพื่อนๆเห็นพิพิธภัณฑ์นั้นเสร็จแล้วเพื่อนๆได้ไปเที่ยวหรือไปยืนดูเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่านั่นคือส่วนหนึ่งของเพื่อนๆ ที่ร่วมสร้างกันขึ้นมานะ ดีกว่าเราเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะเพื่อนๆ ได้พระแท้ด้วยเพื่อนๆอันนี้หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะเพื่อนไม่ทันท่านนะเพื่อนแต่ว่าเขาก็เก็บหานะไม่ทันก็เก็บหาได้ ปีสองห้าสองหนึ่งนี่ก็สี่สิบกว่าปีแล้วเพื่อนๆเหรียญ เนี่ยสภาพสวยนะเพื่อนๆ เอาเหรียญนี้เอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันเพื่อนๆห้าสิบนี่เผื่อเป็นค่าส่งแล้วกัน ไอ้สามร้อยนี่ก็ ทุน อันนี้พระ พระทางเหนือนะเพื่อนๆอันนี้รู้สึกที่ผมหาข้อมูลมาเดี๋ยว พระธรรมโมลี เนี่ยสวยนะเพื่อนดูไหมแท้ดูง่ายพระ เนี่ยพระแท้มันจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นเหรียญอย่างเงี้ยท่านจะเป็นอย่างเงี้ยดูดิมีชีวิตไหมแกะคมหนังสือคม เนื้อเหรียญเป็นธรรมชาติเพื่อนๆ เหรียญนี้เอาสี่ร้อยนะเพื่อนๆเหรียญเก่ากันเนี่ยสองห้าหนึ่งแปด ใครเป็นสายของท่านทางเหนือก็เป็นครูบาอาจารย์ก็ปิดไปครับช่วยๆกันเพื่อน ร่วมกันทำบุญครับ ไอ้ราคานี่ผมไม่รู้นะว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่ผมก็เปิดไปตามเนี้ย ตามความเก่าของพระเพื่อนๆเพราะพระใหม่ผมดูแล้วออกมาก็ยังสามสี่ร้อยเหมือนกัน แต่นี่เป็นระดับ อาจารย์ของพระทุกวันนี้นะ อันนี้หลวงพ่อเกษมนะเพื่อนๆ เพื่อนๆแคปหน้าจอนะรูปพระเราส่งมาในไลน์นะถ้าสนใจองค์นี้ราคาเท่าไหร่ก็ ผมจะบอกเพื่อนๆไปหรือจะปิดองค์นี้ท่านก็แคปจอมาเลย แล้วก็ปิดพระองค์นี้มา เนี่ย องค์นี้ผมเปิดไว้ ห้าร้อยบาทนะ หลวงพ่อเกษม น่าเก็บนะเพื่อนๆหลวงพ่อเกษมรู้สึกจะดังกับทุกรุ่นนะ อันนี้หลวงพ่อวัดคลองตัน วัดดอนตัน วัดดอนตันนะเพื่อนๆ ปีหนึ่งแปด เพื่อนดู เหรียญนี้ผมเปิดไว้เจ็ดร้อยบาท เขาเล่นกันนะเพื่อนๆเหรียญเนี้ยเขาเล่นกันเป็นพันนะ อ่ะผมเอาแค่หกร้อยบาทดีกว่า ร่วมกันทำบุญแล้วกัน หน้าท่านจะมีรอยตรงนี้หน่อยนึง แต่เขาเล่นกันขึ้นหลักพันอ่ะ หกร้อยบาทนะเพื่อนๆหลวงพ่อวัดดอนตันอาใครจะร่วมทำบุญมา เหมือนเนี่ยพันท่านปิดปั๊บเนี่ย ทางร้านก็ได้ห้าร้อยสี่สิบบาท แล้วก็หกสิบบาทนั้นก็คือ ไปร่วมกันทำบุญที่วัด นะเพื่อนๆแล้วเออลืมบอกเพื่อนๆไปปีใหม่ทางร้านจะมี ของสมณคุณนะจับฉลากใครที่ปิดพระในช่อง ของ พระแท้สายวัดป่าเนี่ยจะมีให้สามรางวัลเป็นรางวัลของวัตถุมงคลเอาบอกไว้ใบก็นะวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาแล้วกัน ไม่ถูกแล้วกันอ่ะหลวงปู่ศิลาเพื่อนๆว่าถูกไหมถ้าเป็นแท้นะไม่ใช่เก๊นะสามรางวัลผมจะให้ ก่อนปีใหม่นี้ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาผมจะจับฉลากให้ก่อน แล้วจะส่งฟรีให้ แต่ส่วนเงินที่เราปิดพระมาเนี่ยเดือนมีนาเราจะร่วมเอาไปทำบุญพร้อมกัน ที่วัดป่านาคำน้อย อันนี้เหรียญต่อไปนะเพื่อนๆ ปีหนึ่งเจ็ด จังหวัดตราดนะสองห้าหนึ่งเจ็ด พระห้าสิบปีเพื่อนๆ เอาเท่าไหร่เดียวองค์เนี้ย เปิดไม่ถูกเลยนะเพื่อนๆ ไม่รู้ราคาเลยเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันนะเพื่อนๆใครรู้ก็เอามา แค่นี้แหละไม่มีหลักแพงกว่านั้นละเปิดกันให้แบบ ได้ทำบุญด้วยแล้วก็ตังในกระเป๋าเพื่อนๆก็ไม่ต้องหมดหมดไปเยอะไงดีกว่าไปซื้อพระเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วดันเก๊ขึ้นมานี่ซวยเพื่อนๆบุญก็ไม่ได้ทำนะเพื่อนๆ ติดโลภเนี่ยคันนี้ นี่ นี่องค์นี้ช่วยกันหน่อยพันหนึ่งนะเพื่อนๆองค์นี้ แท้นะเพื่อนๆผมว่าเชยนะเนี่ย อันนี้ ที่ผมเปิดแพงเพราะอะไรวะ ผมว่าแท้ เพื่อนๆว่าถ้าใครดูไม่แท้ไม่ต้องปิดไปนะเพื่อนๆแต่พระลักษณะนี้แท้แน่นอน น่าจะเป็นรุ่นสองนะเพื่อนสองสี่เก้าหกเนี่ยเนี่ยเนี่ยสิ่งที่ผมต้องเปิดแพงเพราะเนี่ย พระเนี่ยก่อนปีสองพันห้าร้อยนะเพื่อนไม่ได้หาง่ายนะเพื่อนเนี่ย ดูรอยเจาะ รอยถอดไม่มีนะ เนื้อโลหะได้ด้วย รอยถอดไม่มีถอดพิมพ์อ่ะเพื่อน นะคนดูพระเป็นผมว่าปิดแน่เหรียญเนี่ยผมเอาพันหนึ่ง หลวงพ่อเชยรุ่นสองเพื่อนๆใครถูกใจแอดไลน์มารีบปิดเลยนะเพื่อนๆ เราอย่าคิดว่าเราจะเอาไปขายอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆถ้าขายไม่ได้ก็เก็บบูชาท่านไว้ เนี่ยมันไม่ได้แพงอะไรมากมายที่ผมขายเพื่อนๆเนี่ย แล้วยังไงเพื่อนๆแคปหน้าจอส่งมาด้วยนะผมก็จำราคาไม่ได้นะผมเปิดสัวไปนะนะ มั่วซั่วไปนะ เนี่ยเหรียญนี้อาจารย์ฟั่น นี่เหรียญระฆังผมไม่รู้นะเขามีกี่บงกี่บล็อกเลยผมไม่สนใจอ่ะ เหรียญนี้ผมเปิดไปหกร้อยบาท เพื่อนๆใครสนใจปิดเข้ามาหกสิบบาทของท่านร่วมทำบุญด้วยกัน วัดนาคำน้อยดีๆไม่ดีเพื่อนๆอยู่จังหวัดอุดรก็ ช่วยๆกันปิดพระในช่องผมหน่อยแล้วกันใครที่อยู่จังหวัดอีสานนะ รักใน สายพระวัดป่าก็มาช่วยๆกัน แต่ไม่ได้มีแต่พระวัดป่านะในช่องผม แต่ผมพยายามจะเลือกแต่พระที่มีอายุตั้งแต่สามสิบกว่าปีขึ้นไป แล้วก็จะมีพระใหม่ยอดนิยมเนี่ยที่เขานิยมกันเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราก็จะเอามาลง ให้ แต่ตอนนี้ผมเอาพระเนี่ยวันนี้ที่ผมได้มาเนี่ย มาแบ่งปันเพื่อนๆกัน ยังมีอีกนะแต่วันนี้เอาไปแค่นี้ก่อนดีกว่า ลงเยอะแล้วเดี๋ยวไม่มีพระลงนะ อ่ะเพื่อนๆอ่ะองค์สุดท้าย วันนี้ของวันนี้องค์สุดท้าย เพื่อนๆดูเอา พ่ออะไรแต่ผมดูแล้วนะข้อมูลเนี่ยเขาเล่นกันในพื้นที่พันกว่าบาทนะเนี่ยสองห้าหนึ่งห้าเนี่ยพระเหรียญเนี่ย เนี่ย ห้าสิบกว่าปีแล้วเพื่อนแท้แน่นอน เพื่อนเอาเอางานเนี่ยซื้อไปแล้วก็ไปดูพระแท้ก่อนราคาหลักร้อยเนี่ยมันจะมีที่ไหนแบบนี้ อ่ะเหรียญนี้เปิดไว้ ห้าร้อยบาท ห้าสิบบาทของท่านก็จะไปร่วมทำบุญกันที่วัดนาคำน้อยเห็นไหม เพื่อนปิดพระในช่องนี้เพื่อนก็ได้ พระแท้ไปดูด้วยราคาหลักร้อยแถมได้ทำบุญอีกเนี่ยกำไรสองเด้ง อ่า หมดแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี พระแท้สายวัดป่า อี พี ที่หนึ่ง ที่เข้ามาติดตามรับชมของช่อง อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจให้เป็นกำลังใจกับช่องพระแท้สายวัดป่าด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวนนะครับ เพื่อนๆขอให้ร่ำรวยทุกคน ครับกราบสวัสดีครับ พบกัน อี พี ที่สองนะครับ